มาอยู่แล้วกัน
ถ้าจอดไว้นานๆนี่ออกลูกออกเต้าเต็มเลย
นู่นอีกคันนั้นจอดแช่ไว้ยาวเลยอ่ะ
อืม
มีรถของลูกค้าคันหนึ่งใช่ไหมเอามาให้ดูแอร์ทำรางตรงหลังคา
คันนิสสันเหรอ
อ่า
ลูกล่วงลงทีละตัวสองตัว
ขวดอ่ะ นี่ขวดไหม
มีน้ำมันไหลไหมวะ มีขี้ผงเต็มเลยโอ้โห
มีไหมนะผงเก่าหรือผงใหม่แล้วก็ไม่รู้ทีเนี้ย
ผงผงกาวไอ้ผงไม้ผง มันไม่มีขี้ผงถ้าเทน้ำออกอ่ะ เป็นเม็ดเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยตะเกีย นั่นแหละลอยขึ้นเนี่ย เห็นดู ดำปีเลย กองครับ
เอาเลย มันไม่ดำเท่าไหร่แล้วนิดหน่อย
เอานู่นน่ะน้ำมันใหม่มาล้าง นี่ น่ะดำปีเลย อืม อันนั้นเก็บไว้ล้างโดยเฉพาะ
จะลงหรอก ใส่ไปแป๊บ หลังไม่ฟังเลย ใช้พลังขาหนีบ เออเออได้สูตรใหม่ใช้ขาหนีบเอา โอเคอันนี้ขันง่าย เนี่ย
ฝาเบรกไอ้หม้อเบรกเหรอ ที่ซื้อมา มันก็ยังดีอยู่นี่
เนี่ยตอนเนี้ยดีแต่เวลาเปิดปุ๊บจบเลย game over เลย
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ฮะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
รุ่นอื่นไม่เห็นเป็นไรเลย
เออ
ใช้สิบปียี่สิบปีไม่เคยเปลี่ยนเลย
โอ้มันจะแก้ยังไงเนี่ย
คุณพี่ใช้น้ำมันเบรกตัวไหน
เอามันเบรกอะ
ใช่ สามขีดหรือสี่ขีด
ใช้ล็อตสามและล็อตสี่
ไม่ ไม่รู้
อ่ะ
เติมไม่รู้ว่ามันสามขีดหรือสี่ขีดไม่รู้
มันต้องดูตัวเลขด้วย ในฝามีบอกไหมอ่ะ
เนี่ยเหรอ
มีไหม
มี
ดู
ฝาเนี่ยเหรอ
อ่ะพอคัดก่อน
ใช่
อ้าวพร้อม สตาร์ทเลย
อะไรนะ
ครับผม
สตาร์ทเลย
โอเคปิดเลย